ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ สมศรีลูกวิสาระลูกคอยนา สมศรี สมศรี สมศรีสมศรีเห็นได้ยินเสียงป้าจันได้ยินเสียงป้าจันได้ยินเสียงป้าจัน
ดูแลตัวเองด้วย
จุ๊บจุ๊บ
ดื้อดื้อ
จุ๊บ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 หา
เป็นอยากไปหา
เบิ่งยา
หาป้าจัน
นี่อ้ายเพิ่นเห็นหมูเพิ่นเห็นหมู
ดื้อเฮียง
ข้าวหอมอันนี้ข้าวหอม
มือจะได้อันมือก่อนเรียนสอดเต้นพยาการใช้อยู่3-4เทื่อ
สมศรีเพิ่นคิดถึงเสียงจำเสียงได้เพิ่นจำเสียงได้พี่น้องค่ะ บ่ได้พ่อซองมือ เอาไปอยู่ใส่ละตอนเป็นใครนะ
ไปอยู่ด้วย
เอาไปอยู่ด้วยโอ้ไปอยู่เป็นกำลังใจ เป็นเพื่อนไม่เป็นเพื่อนน้องต้นน้ำจะเป็นกำลังใจบ่ลูกไปเป็นกำลังใจแม่ติ
อันนี้เดินทางไกลนะ
วันนี้
กัดไหมนี่
กี่กิโลไม่กัดค่ะ
190ถ้าจากนี่
วันนี้190กิโลชัยภูมิงานฟรีไม่ได้
น่าสิวะ คนน่าจะเยอะ เนอะ
สมศรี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 ติดตามสมศรีแม่พี่เอ็มแม่แม่พี่พี่กำลังเพิ่นกำลังบ้านเนี่ยก่อน ตามน้องสมศรีเรื่อยๆนะกำลังติดตามเหมือนว่ามี FC เด้
วันนี้หนูจะไปฉีดยา
มันมี FC เด้ วันนี้จะไปฉีดยาเลย
ฉีดวัคซีนเข็ม2
เขาหอมไม่สิเครียดอ่ะ
เครียดแล้วนั้นเครียดแล้วนั้นเฉยชาแล้ว
เขาไม่สิเครียดพี่น้องค่ะ
ไปพี่น้องเราจะกลับไปเก็บของที่ พัก จะออกเดินทางเลย
พักอยู่ตรงไหนนะ
นี่ใกล้ๆนี่3 กิโล
3 กิโลเหรอพักก่อนแล้วค่อยเดินทางเหรอ
ไม่ว่าจะไปเลยมันไกล
ไปเลยมันไม่ไกลเนาะ
ว่าสิพานี่ไปฉีดยานะ
โอ้ไปฉีดยาก่อน
วัคซีน
อุ้ยไปฉีดวัคซีนวักหยัง สมศรีจะไปฉีดวัคซีนเหรอลูกวัน
เอ้า ได้ยินเสียงไอ้จอนมันโดดใส่เลย
นี้เข็มที่เท่าไหร่
เข็ม2
อ่ะนอนอยู่ได้ยินเสียงฉันจังไหนจึงตื่นขึ้นมาเนาะฉันได้กวนวางประมาณ 2:00เลยไหม สมศรีลูกพุ่นพุ่น
เอาเบิ่ง
ฉัน ไปยังพ่อกันไหมเดี๋ยวไปเจอกัน
ชอบป้าจรรักป้าจร
หลักป้าจรเขาได้เกาท้องทุกวันไปในทางปลอดภัยครับ
เช่นกันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันตอนเย็นค่ะ
คนสวย
บรรยากาศตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะเช้านี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง เก็บของแล้วค่ะเตยล่าเรียบร้อยแล้วสอดแกงจางปาง โอ้ยพรุ่งนี้เช้าก็กวดอีก1 วันนะนี่ลืมไป พรุ่งนี้เช้าก็ต้องได้กวดอีกลืมไปว่าวันที่12เราหยุดไง
อ๋อ อุ้ยหมาน้อยเยอะจัง มันจะหามาอีกตัวหนึ่ง
ลูกสาวลูกสาวเด้ลูกสาว
เอามันไปเชิงกันเลย
ตัวแรกนี่นี่ตัวแรกที่มาอยู่ในวงนี่นี่เออแล้วก็ปอมแปมกันว่าตัวที่สอง
เดี๋ยวเจอของอีกตัวที่สาม
นี่มันมีตัวที่ห้าแล้วค่ะ
ตัวที่สามของมันน่ะ
ตัวที่สามมันนะ
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว
ตัวที่สี่ของต้นน้ำ
ใช่
เออสี่แล้ว
เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ห้า
โอเคเดี๋ยวเจอตัวที่ห้าของที่วัด
นี่เด็กซีกุมาร
หาเงินก่อน
สี่กูมา
ตอนนี้เป็นสี่กุมารเนาะ
อันนี้เป็นคุณยายแล้วเขาเฒ่าแล้ว มันมี FC คือเพิ่นเลยเพราะเขาได้มาหลอกมาไล่รับของรับขวัญ <laughs>
ไม่ได้กับเขาเลยเหรอลูก
บ่ได้น้ำเพลินเลยเลียตูน แต่เด็ดซื้อให้กันเองให้ค่าขนมมันว่าดิ ขันเขียวคุณยาย วันน้องหัวมวนพี่น้อง หลังเลิกงาน เดี๋ยวตามไป ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งก่อน อากาศเย็นจักหน่อยครับพี่น้องค่ะเช้านี้อากาศก็จะเย็นๆหน่อย อ่ะก็จะไปกลางไก่แท้โอ้ยไปพับเงาแท้ สวัสดีพับเรียกว่ายางเป็นกิโล กะสิกลางแบบก็จะเล่นใหญ่เกินไป สาวโพดพี่น้องผู้กลางตีนมานะ ไปพี่น้องค่ะ ย่างไปข้างหลังต่อค่ะ อากาศดีแห้งพี่น้องเช้านี้ ไปแล้ว ไปแล้ว
มันจะไม่เก่งเกินจริงจะเคยเกิดอย่างเรา กูหลบแล้วอีดอก
ได้นั่งไหนอ่ะอ๋อ บุญนา สมศรีสมศรีไปแล้วเหรอคะไปลูกไปไปแล้วค่อยเจอกันลูกแล้วค่อยเจอกันนะคะ สมศรีจะไปแล้วอุ้ยลาอีกรอบหนึ่งสมศรีเพื่อนน่ะ ขันเขียวด้วยเนาะ
หน้าหมด
เพื่อน
ไม่ใช่
แห่นี่พร้อม
หน้าหมดอีกเขามากมอง
อะไรใช่ไหม
เออ ขันเขียว
เอาไปเลยไปไม่ต้องเอาแล้ว
เกลียดมากเลยสมศรีน่ะ
จะจุ๊บพูนอย่าเอามือมา เอา
เฟซบุ๊กด็อก
อย่าเอาอันมาเนาะ
โอ้โหกูสั่งมันมันเป็นจะสั่ง
มาเนาะ
เออมันเป็นกระทั่งนี้มัน
ขอจุ๊บพุง
ตุปุอยู่
สั่งเจ๊เจ๊เอามือ
โอ้ตายตายลูกข่อยก็จะผู้ขั้นเถอะ
หมาหมา
เฮ้ยขันเขียวพี่น้อง
หมา จุ๊บพุง
แต่ว่า
ดูหน่อย
ต้องให้ไปอมหมาอยู่บ้าน
โอ้ยลูกกูเลยสิเหย้ามือ โอ้มันหนาทาทีดีเด็ก
ไม่ใช่อิจูเล่ค่ะ น้องซกเล็ก
ยา
เออน้องเนี่ยน้องซกเล็กเออน้อง
จะมาน้องซกเล็กอีหยัง
แล้วดูน้องเหยียดขาเหยียดตะปาย
น้องก้อย
เขา
แล้ว อยากกินหน้าน้อง
เขาจะไปฉีดวัคซีนนี่
แล้วดูหน้าน้องนะแบบปล่อยเถอะ
สมศรีค่ะ
เจเจเขาไม่ได้ชอบเธอ
เออเธอได้อ่ะ
น้องไม่ได้ชอบเธอ
น้องสมศรีกับน้องสมทรงน้องสมทรงป่าใบว่างโอ้
แต่แปลกนะหน้าเหมือนคนอุ้มเลยอ่ะ
เอ อ อันนี้เพชรบูลด็อกค่ะ
อาเทเชียน อาเทเชียนมานี่มานี่มานี่กลับกลับเดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้าน
เคลียร์ก่อน
กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเราเร็ว
ให้เคลียร์ก่อน เฮ้ยงงมากเลยอ่ะ ทำไม
ปอมนี่ก็ชอบเพราะว่า
ค่ะพี่น้องคลิปนี้กับบ่มีอย่างหลายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ